ท่านที่เห็นนี่คือ Sunset Town นะครับ ผมอยู่ตรงนี้นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ Sunset Town เดือนอะไรวะ เดือนนี้เดือนเดือนพฤษภาคมนะครับผม เมื่อกี้ถ้าไปดูตรงจุดอื่น เราก็จะพาไปเดินดูหลาย ๆ ที่ละนะครับผม ในในในช่องอื่น ช่องนี้เราพามาจุดนี้ดีกว่า จุดใกล้ ๆ กับที่เขาไปขึ้นกระเช้านะครับผม นี่เป็นไง เมืองสวยไหม เดี๋ยวพ่อดินจะพาเดินเที่ยวนิดหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่จะหมดละ นี่เช้านี้ฝนตกด้วยนะกระเช้าตรงนั้นไปตรงที่เอ่อสวนสนุกนะครับ เกาะเป็นกระเช้าที่แบบว่าใหญ่ที่สุด เอ๊ย ยาวที่สุดถึง แปด กิโลเมตร ข้ามทะเลเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมารอบนี้เราพักกันอยู่ที่ อะไรเอ่ย โลมาโฮเทลนะครับผม ใกล้ๆกับสะพานคริสปิดบอกเลยว่าแนะนำมากเลย ถ้าใครอยากจะรู้ว่าที่ก๊วกๆเนี่ยมันเป็นยังไง โรงแรมที่เราพักเป็นยังไง มีที่เที่ยวอะไร Sunset Town มันมีอะไรบ้างนะครับผม เช่ามอเตอร์ไซค์ยังไงนะครับผมก็ฝากติดตามพ่อดินพาเที่ยวนะครับผมใน playlist เดี๋ยวเราจะสร้าง playlist ขึ้นมาเป็นเที่ยวฟุกก๊วกเดียวตอนนี้เราทำเป็น short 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 เราไม่ทำแบบยาว สามสิบสี่สิบ นาที เพราะว่าที่เที่ยวมันเยอะมากนะครับผมเราอยากจะให้ละเอียดนิดนึงให้แบบว่าทุกคนมาแล้วบอกว่าเอ้ยมาเที่ยวได้เลยอ่ะ เพราะบางทีเราดู ดูดูหลาย ๆ ตัวอย่างแล้วแบบคือเราต้องไปหา เอ๊ยอยากรู้ว่านี่ราคาเท่าไหร่นะสิ่งที่เราไปเนี่ยเราบอกราคา การกินการใช้เนี่ยเราก็บอกให้หมดเลยสำหรับการไลฟ์เรา เอ๊ยไม่ใช่ดิการอ่าทำคลิปของเราแต่ละอัน เพราะว่าพยายามอยากให้เพื่อนๆแบบว่า คนที่ไม่กล้ามาเที่ยวเราก็สามารถมาเที่ยวได้ สวัสดีครับสามท่านนะนี่ที่อยู่ในนี้ก็คือ ตอนนี้เราอยู่กันที่ฟุกัวใต้เนาะเกาะฟุกัวเกาะที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนามนะครับผมอยู่ที่ Sunset Town เมื่อคืนไม่มีพลุเลยไม่ได้เอาภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับผมก็ไม่เป็นไรไม่เสียใจวันนี้เราจะขึ้นเป็นเหนือละเราจะไปเที่ยววินวันเดอร์นะครับผมอันนี้เมืองนี้ครับสร้างเมื่อ สองพันยี่สิบแปด โดยชาวอิตาลีเองนะก็ ยิ่งใหญ่คนไม่ได้อยู่เยอะไม่ได้วุ่นวายเช้าๆเนี่ยไม่ได้ยินเสียงแตรเลยอะนานมากที่จะได้ยินเสียงแตร นี่ดูสิ ตรงนี้เป็นกระเช้าที่จะไปสวนสนุกนะสวยมากเนาะ ดูเขาสร้างเมืองครับผมเป็นแบบเลียนแบบแม่งอิตาลีเลยนะชาวอิตาลีเขาสร้างใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างนิดนึงแบตเราใกล้จะหมดแล้ว ถ้าทันอ่ะเราอยากจะไปเก็บภาพตรงเอ่อ โซนไอ้นี่คริสปิดตรงกลางอ่ะต้องจ่ายเงินทั้งหมดหนึ่งหมื่นห้าพันเอ้ยห้าหมื่นดองราวๆประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบบาทนี่แหละเกินการเข้า เข้าไปทำอะไรเข้าเพื่อไปถ่ายรูปสองรูปกูอยากเห็นเมือง นะนั่นแหละไม่ได้อะไรเลยอยากเห็นเมืองเฉยๆว่าเมืองมันสวยขนาดไหนมันวางโครงสร้างแบบไหน นี่ตอนนี้เรากำลังเดินไปคริสบิดแต่ตอนเช้าอ่ะมันไม่เปิด มันบอกว่าเจ็ดโมงครึ่ง ตอนแรกก็ตั้งใจว่าเจ็ดโมงจะเข้าแล้ว กูไม่สนใจเราฝนตกไม่ตกเข้าไปดูนี่นะครับผมคือทางขึ้นของคริสบิดนะครับผมค่าเข้าอยู่ที่ห้าหมื่นตอนช่วงเวลาตั้งแต่เปิดเลยจนถึงสี่โมงเย็นหลังสี่โมงเย็นอยู่ที่หนึ่งแสนบาทเอ้ยหนึ่งแสนดองแล้วก็ถ้าจะดูโชว์ด้วยหนึ่งล้านดองหนึ่งโชว์ถ้าสองโชว์ก็ล้านสามก็สามารถติดต่อได้ที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ได้หรือผ่านจองผ่านกรุ๊ปก็ได้นะครับผม อ่าเหมือนจะเปิดแล้วเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆขอเก็บไม้เซลฟี่ก่อนโอ้ยหล่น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  หล่นหล่นเดี๋ยวแป๊บนึง ไปถามก่อนว่าเขาเปิดหรือยัง Xin chào. Is open already? Open?
Yeah, okay.
Open is one person can come?
Uh, you want to go kiss the
Yes, Crispy already there. เท่าไหร่นะห้าหมื่นห้าหมื่น
Uh,
Yeah, Crispy. อ่ะ this one. โอเค จ่ายกันสดๆ เดี๋ยวเราได้ไปคริสปิดละนี่คือราคาจริงๆเลย นะ ใครมันค่าเหมือนเรา Need need to have ticket or not? No ticket or ticket ticket. Okay.
Your bill.
Oh, your bill. I will
Yes.
ticket. Okay. On the side. โอเคครับ เป็นไง เราขึ้นคนแรกของ วันนี้เลยไหมไม่มีใครขึ้นบ้านี่ว่า บ้าแน่ๆนอน เพื่อนๆที่ดูในไลฟ์ในนี้นี่ได้เห็นแบบว่าขึ้นกันสดๆเลยนะเพราะว่าช่องอื่นยังไม่มีเลยเนี่ย Yes. ตีด โอเค thank you come on ปึ๊บ อ่า ลองมาดู ราคาห้าหมื่นดอง สำหรับ มันคุ้มไหม แบตก็จะหมด จะได้ถ่ายรูปไหม อ่ะ โอเค นี่ซื้อบัตรจริงๆนะ คุณแม่ซื้อบัตรจริงๆนะ เบิกได้ไหม อ่า คิสบิทเนี่ยมันเป็นสะพานที่แบบว่าเขาบอกว่าตรงกลางเขาออกแบบมาให้แบบว่าคนยืนสองฝั่งแล้วถ่ายรูปผ่านมาแล้วก็จูบกันได้ด้วยอ่ะ แต่ว่าดูจากตอนเย็นแล้วไม่น่าจูบกันเลยเพราะว่า คนเยอะมากใครจะไปจูบโชว์ชาวบ้านเขา ใช่ไหม นี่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 ทุกคน อ่าเฮ้ย ถ้าอยากเห็นจริงๆไปดูใน ช่องเต็มนะโอเคขอโชว์แค่นี้พอ ไปก่อนละ เจอกันใหม่ ปิด